ตอนนี้อยู่ที่ซาอุนะคะ ก็มีการปรับกฎใหม่เรื่อยๆ ที่ ผ่อนคลายให้นักท่องเที่ยวคนไทยมากยิ่งขึ้น ภาพรวมซาอุเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวมาสัก2-3ปีแล้วนะคะ แต่ปีแรก ๆ ที่ใครจะเข้ามาเนี่ย โดยเฉพาะคนไทยนะ เอาคนไทยก่อน เราจะจำได้เลยภาพความยุ่งยาก ค่าวีซ่าก็หมื่นกว่าบาท เอกสารก็ยุ่งยาก แล้วค่อยๆ แล้วก็ปรับกฎใหม่ที่ผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆ อย่างปีที่แล้วเนี่ยก็เริ่มเหมือนกับว่า ถ้าใครมีวีซ่าเชงเก้นกับอเมริกาที่ยังไม่หมดอายุ ยังไม่หมดอายุนะคะ สามารถบินมาได้เลย แล้วก็มายื่นวีซ่า on arrival ปีที่แล้วเรามาซาอุเราก็ใช้วิธีนี้ค่ะ ใช้วีซ่าเชงเก้นที่ยังไม่หมดอายุ 5 นาทีเท่านั้นเองจบเลย ก็จ่ายเงินค่าวีซ่าประมาณ 100 ดอล หน้าเคาน์เตอร์ถ่ายรูปปุ๊บปั๊บ 5 นาทีเข้าได้แล้ว จบง่ายขึ้นเยอะเลย ปีนี้ค่ะง่ายกว่าอีกนี่เราเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเนาะก็มาถึงปุ๊บเราก็บอกว่าเรามีวีซ่าเราก็เปิดหน้าวีซ่าเชงเก้นเขาพูดว่าไม่ต้องแล้วตอนนี้พาสปอร์ตไทยสามารถยื่นวีซ่า on arrival หน้าด่านได้เลย ก็คือไม่ต้องมีเชงกงเชงเก้นให้มากความค่ะไม่ต้องมีอเมริกา สามารถมาถึงปุ๊บทำวีซ่า on arrival จ่ายเงิน 100 ดอลจบค่ะแค่นี้เอง เอาจริงๆก็ไม่ถึง 100 ดอลด้วยนะ แต่มันเกือบ 3,000 บาทอะคิดเป็นเงินไทยอะก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คืออัปเดตให้ฟังว่าสถานการณ์ใครเผื่อใครจะมาเที่ยวซาอุนะคะ ประเทศนี้ทั้งน่าเที่ยวทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์ทั้งเรื่องธรรมชาติเลยค่ะ